นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาโดยการสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในชีวิตประจำวันอย่างเช่นค่าพลังงานค่าน้ำดื่มสะอาดค่าโดยสารให้มีกำลังจับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้นโดยจะทำโครงการคนละครึ่งและก็บริหารจัดการราคาสินค้าเกษตรให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมควบคู่การสร้างรายได้ความสามารถในการแข่งขันแก่ผู้ค้ารายย่อยผู้ประกอบการอีกด้วยนะครับไปฟังการแถลงจากท่านนายกรัฐมนตรีกันครับ
ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ รัฐบาลได้กำหนดนโยบายที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของประเทศ เพื่อคืนความเชื่อมั่นและความสุขให้กับพี่น้องคนไทยดังนี้ ด้านเศรษฐกิจ หนึ่ง สร้างรายได้ลดรายจ่าย ให้กับพี่น้องประชาชน ในการใช้ชีวิตประจำวัน อาทิ ค่าพลังงาน ค่าน้ำดื่มสะอาด ค่าโดยสาร ค่าผ่านทาง เพื่อให้มีกำลังในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น โดยจัดทำโครงการคนละครึ่ง การบริหารจัดการราคาสินค้าเกษตร ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ควบคู่กับการสร้างโอกาส ในการสร้างรายได้และความสามารถ ในการแข่งขัน และ ขออภัยครับ และความสามารถในการแข่งขันแก่ผู้ค้ารายย่อย ผู้ประกอบการ รวมถึงเกษตรกร และชุมชนในท้องถิ่น ให้มั่นคงแข็งแรง ผ่านกลไกความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และท้องถิ่น โดยมุ่งเน้น การส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือ Reskill และการเพิ่มทักษะ Upskill เพื่อเพิ่มผลิตภาพ productivity และสร้างโอกาสให้คนไทยมีรายได้มากขึ้น และส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการผลิตไฟฟ้าภาคครัวเรือน และกิจกรรมทางการเกษตร เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน และชุมชน และเพิ่มพลังงานสีเขียวตามความต้องการของทุกภาคส่วนครับ